เรียกได้ว่าถ้าใครเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้นะคะ ปิดประตูความอ้วนไปได้เลย คือเปิดประตูให้ความผอมลดไขมันลีนๆแบบสุดขั้นสุดตัว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอทุกคนมานานมาก วันนี้ก็เลยเตรียมหัวข้อที่เรียกได้ว่าจะเป็นเทคนิคนะคะ ที่จะช่วยทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นแบบสิบ สิบเท่าอ่ะทุกคนพัดเรียกเทคนิคเหล่านี้ว่าเป็นการแบบปรับพฤติกรรมที่ทำให้เราผอมยันสมอง คือมันเป็นอะไรยังไง ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะทุกคนแต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนนะคะ กด subscribe ช่องนี้ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะ และเหมือนเดิมค่ะทุกคนใครที่อยากได้โปรแกรมฟรีนะคะ เราก็ยังมีแจกอยู่นะ เพียงแค่คุณทำตามกติกาค่ะ กด subscribe ช่องนี้กดไลค์คลิปนี้ คอมเมนต์แคปหลักฐานว่าคุณทำครบทั้ง สาม อย่างแล้วนะคะ ส่งไปที่ ไลน์ แอดของ Do It Fit ค่ะ คุณสามารถที่จะเข้าไปขอโปรแกรมฟรีได้นะคะ รวมไปถึงขอคำปรึกษานะคะ ในกรณีที่คุณแบบเฮ้ยดูคลิปแล้วสงสัยอยากให้อธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ เรามีแอดมินนะคะ คอยตอบคำถามคุณอยู่ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่รอโปรโมชั่นโปรตีนพืชอยู่บอกเลยว่าตอนนี้ก็คือจุกมากๆ เพราะเราเพิ่งออกรสใหม่นะคะ ถึง สองรสด้วยกันคือรสสตรอเบอรี่กับรสกาแฟต้องบอกเลยว่า สองรสนี้เนี่ยเป็นรสที่กินง่ายนะคะ เพราะว่าเราเอา feedback นะต่างๆ ที่เราได้จากการที่เราทำโปรตีนพืชนะคะ มาปีกว่าๆเอามาแบบปรับปรุงนะอย่างเต็มที่ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแลคโตส คนแพ้นมวัวสามารถทานได้สารสกัดอัดแน่นเหมือนเดิม ใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปที่ ไลน์ แอดของดูเธอได้เลยค่ะ คลิปนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่พัดภาคภูมิใจมากๆทุกคน เพราะว่าพัดรวบรวมเทคนิคการกินที่เรียกได้ว่าแบบเป็นเทคนิคที่ถ้าคุณเอาไปทำตามแล้วอ่ะคุณสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ ง่ายขึ้นเยอะกว่าเดิมแบบเป็น สิบ สิบ เท่า และที่สำคัญอย่างที่พัดพูดไปตอนต้นนะ มันเป็นเทคนิคที่ทำให้คุณผอมยันสมอง เพราะว่าเราจะใช้แบบหลายศาสตร์มากนะคะ เอามาอธิบายว่าทำไมเทคนิคนี้เนี่ยถึงช่วยทำให้คุณคุมอาหารได้ง่ายขึ้น แล้วนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณอยากได้จริงๆรับประกันได้เลยนะคะว่าพัดไม่ได้ให้คุณทำอะไรแบบพิสดารแน่นอนแบบไอ้ประเภทที่ว่าซดน้ำมันเป็นแก้วแก้วอดอาหารเยอะๆ กินแค่โปรตีนเชคทั้งวันไม่มีเด็ดขาดในคลิปนี้นะคะ เพราะเทคนิคที่พัดจะให้ต่อไปเนี่ยค่ะ มันคือการผสานเรื่องจิตวิทยา เรื่องสมอง เรื่องฮอร์โมน เรื่องระบบย่อยอาหาร เทคนิคที่พัดจะให้ต่อไปนี้นะคะทุกคนมันก็เกี่ยวเนื่องมาจากสิ่งที่เรียกว่า Mindful Eating ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้ยินสิ่งนี้มาบ้างเนี่ยนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่พัดจะพูดในวันนี้ แต่ว่าจะมาแตกประเด็นว่ามันมีอะไรบ้างที่จะทำให้คุณสามารถแบบ Mindful Eating จนเห็นผลลัพธ์ คลิปนี้นะคะเหมาะกับทั้งคนที่เข้าตำราว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ ก็คือรู้หมดแหละ อะไรที่เป็นพื้นฐาน calorie deficit macronutrient ต่างๆ แต่มันทำไม่ได้สักที หรือคนที่อาจจะแบบ basic ไม่แน่น คุณก็สามารถ apply นะคะ สิ่งเหล่านี้ไปใน diet ของคุณได้ตั้งแต่มื้อถัดไปเลย เพราะคุณสามารถปรับพฤติกรรมพร้อมๆกับเพิ่มพูนความรู้เรื่อง nutrition เข้าไปได้ มันมีอยู่ด้วยกัน ห้า เทคนิคค่ะ ที่คุณควรเอาไปใช้ แล้วก็คนทั่วโลกนี้นะคะ เขารับประกันมาแล้วว่ามันเป็นวิธีที่ work มากๆ อย่างที่หนึ่งค่ะ พัดเคยพูดไปแล้วคือเรื่องของการจดบันทึกอาหาร หรือว่าการทำ food log ทุกคนมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่แบบมันติดอยู่ในหัวพัดอะแต่พัดจำไม่ได้ว่าใครเล่า คือเขาบอกว่ามันมีสถาบันลดน้ำหนักที่หนึ่งที่ทำให้คนสามารถลดน้ำหนักและเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ โดยที่สิ่งที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ basic มากๆ ก็คือการฝึกให้คนจด food log คือทุกคน food log มันเป็นอะไรที่แบบ powerful มากๆนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแค่จดบันทึกอาหารเนี่ยมัน powerful ยังไง มัน powerful ค่ะทุกคน เพราะหลายคนนะคะ ที่ทุกวันนี้ยังลดน้ำหนักไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะตัวเองจำไม่ได้ว่ากินอะไรเข้าไปบ้าง และนั่นแหละค่ะมันส่งผลโดยตรงกับเรื่องของแคลอรี่ การที่คุณไม่รู้ว่าคุณกินอะไรเข้าไปบ้างเนี่ยนะมันทำให้คุณไม่สามารถวางแผนมื้อต่อไปได้ และที่สำคัญเนี่ยคุณก็จะแบบปั๊มปั๊มเปิดงงๆนับแคลอรี่อะไรก็ผิดพลาดไปหมด การจด food log เนี่ยมันให้ประโยชน์กับคุณทั้งระยะสั้น และก็ระยะยาว ระยะสั้นให้ประโยชน์อย่างไร ก็คือคุณจดบันทึกอะอาหารที่คุณกินเข้าไปอยู่เรื่อยๆ คุณก็รู้แล้วว่าคุณเหลือแคลอรี่เท่าไหร่ เฮ้ยวันนี้คุณกินดีหรือวันนี้คุณกินแย่ ถ้าเกิดวันนี้คุณกินแย่มื้อต่อไปคุณก็ไม่ควรจะกินให้มันแย่ลงไปกว่าเดิม แต่ถ้าวันนี้คุณกินดีแล้วอ้าวมันก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณ คุณก็รู้สึกว่ามี motivation ในการกินมื้อต่อไปให้มันดีขึ้น หรือคุณอาจจะรู้ว่าตัวเองมี room พอที่จะกินอะไรที่ตามใจปากบ้างโดยที่ไม่อ้วน การจดบันทึกอาหารเนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณวางแผนระยะสั้น วันต่อวันมื้อต่อมื้อได้ดีมากๆ และผลระยะยาวของการที่คุณจดบันทึกเนี่ยนะคะ มันจะช่วยทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนโปรแกรมได้ตรงประเด็นมากขึ้น ถ้าเกิดว่าน้ำหนักคุณไม่ลงในวันใดวันหนึ่ง คุณย้อนกลับมาดูเลย food log อ้าวฉันกินแบบนี้กินแบบนี้แล้วไม่ลงฉันควรจะปรับตรงไหน ถ้าคุณมีเทรนเนอร์คุณสามารถให้เทรนเนอร์ช่วยดู food log ของคุณได้ แล้วก็ไปแก้โปรแกรมกันตรงนั้น เห็นปะมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองเนี่ยนะคะ เขาจะบอกเลยว่าคุณควรที่จะจดบันทึก จดไดอารี่หรือ journal ต่างๆ ในเรื่องของการลดน้ำหนักก็เช่นเดียวกัน food log เนี่ยแหละค่ะ มันคือไดอารี่ของคุณแล้วมันสำคัญมากๆ มีส่วนอย่างยิ่งที่จะผลักดันทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จจริงๆ เทคนิคที่สองค่ะ คือเรื่องของการจัดลำดับการกินอ่าเรื่องนี้นะคะต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ช่วยแค่เรื่องสมอง แต่ว่ามันมีเรื่องของ calorie deficit เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่คนไม่ค่อยพูดถึงกัน เดี๋ยวพันเล่าวิธีการก่อนว่าการจัดลำดับการกินที่ว่านี้มันคืออะไร เขาบอกว่าเวลาที่เราจะกินมื้ออาหารอะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นมื้อเล็กหรือมื้อใหญ่ หรือมื้อไหนก็แล้วแต่นะคะทุกคน คุณควรที่จะไล่สารอาหารแบบนี้ค่ะ เริ่มจากการเปิดมื้อของคุณด้วยโปรตีน ตามด้วยไฟเบอร์ ไขมัน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตสี่อย่างตามลำดับนี้นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆนะส่วนตัวนะพัดคิดว่า เพื่อให้มันง่ายกว่านั้นนะคะ เราแบ่งนะอาหารเป็นสองก้อนก็พอ คือก้อนที่เราควรจะกินก่อน แล้วก็ก้อนที่เราควรจะกินหลัง ก้อนที่เราควรจะกินก่อนค่ะ คือประเภทไฟเบอร์กับโปรตีน ในช่วงแรกของมื้ออาหารเนี่ยคุณกินไปเลยอะไรที่มันเป็น lean protein กับผักอะกินสลัดกินอกไก่กินอะไรก็ได้นะคะ จากนั้นไปปลายมื้ออาหารคุณค่อยมากินอะไรที่เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตหรือว่าพวกไขมันนะคะ ต้องบอกเลยว่าวิธีการเนี้ยไม่ใช่วิธีการใหม่ แล้วคนน่ะก็พูดถึงประโยชน์ของวิธีการเนี้ยเยอะมากๆ แต่เขาจะพูดในมุมที่เกี่ยวกับเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่า glucose level นะคะ คือวิธีการเนี้ยมันเป็นวิธีการที่ช่วยทำให้เขาเรียกว่าระดับน้ำตาลในเลือดในช่วงระหว่างที่คุณทานมื้ออาหารเนี่ยมันไม่พุ่งพรวดมากเกินไป เขาสลับกันยังไง คือเขาให้คุณกินสิ่งที่เวลาที่กินเข้าไปแล้วระดับน้ำตาลเนี่ยนะคะ มันไม่พุ่งพล่านมากคือโปรตีนกับไฟเบอร์ และที่สำคัญไฟเบอร์เนี่ยมันจะไปช่วยถัวนะคะ ถัวเรื่องของการดูดซึมชะลอการดูดซึม เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ถ้าคุณกินอะไรเข้าไปแล้วอ่ะต่อให้มันเป็นอาหารที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันเพิ่มอ่ะแต่มันจะไปเจอกับไฟเบอร์ก่อนไง เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดมันก็เลยจะไม่พุ่งขนาดนั้น แล้วก็ย้ายค่ะ เอาสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นตัวที่กระตุ้นอินซูลินได้เยอะที่สุดเอาไปไว้ท้ายที่สุดก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยนะคะ โอกาสที่แบบระดับน้ำตาลในเลือดมันจะพุ่งพล่านเนี่ยมันมีน้อยมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมน้ำตาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าคุณลดน้ำหนักอยู่ หรือคุณเป็นคนที่ต้องระวังเรื่องของน้ำตาลเป็นพิเศษ เช่นคนที่เป็นโรคเบาหวาน วิธีการเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของระดับน้ำตาลได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นประโยชน์มากจริง ๆ แต่พัดอยากจะมาแชร์อีกมุมนึงที่พัดรู้สึกว่าอยากจะ encourage ให้คนเรียงลำดับการกินแบบนี้ เพราะมันจะช่วยทำให้คุณสามารถทำ calorie deficit ได้ดีขึ้นยังไง คือต้องบอกเลยว่าวิธีการเนี้ยมันจะช่วยทำให้คุณอิ่มไวมากๆ คืออิ่มก่อนที่จะแบบได้กินอะไรที่มันแคลอรี่เยอะอะเพราะว่าคุณเรียงลำดับนะคะ โดยกินโปรตีนกับไฟเบอร์ไว้ข้างหน้า ซึ่ง สอง อันเนี้ยทุกคน โปรตีนกินเข้าไปนี่คือมันหนักท้องมากๆ แล้วไฟเบอร์คืออาหารที่มีปริมาตรมากแต่แคลอรี่น้อย แล้วก็แบบไปบวมในท้องอีกนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกิน สอง อย่างเนี้ยตอนต้นของมื้ออาหารน่ะ คุณได้แคลอรี่แบบน้อยมากๆอะแต่คืออิ่มไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่มีความแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากกินแป้งเยอะๆอยากกินของทอดเยอะๆ เพราะคุณได้แบบเตรียมร่างกายให้มันอิ่มไปแล้วฮอร์โมนนะคะ ที่เป็นฮอร์โมนอิ่มฮอร์โมนเลปตินมันได้หลั่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าวิธีการเนี้ยเป็นวิธีการปิดประตูแคลอรี่เกินอะคือแคลอรี่ยังไงก็คือแบบคุณสามารถ balance ได้แน่นอน เพราะกระเพาะก็เต็มสมองก็สั่งมาแล้วว่าอิ่มดังนั้นเนี่ยมันช่วยคุณได้ดีมากๆ เทคนิคที่ สาม ค่ะ คือการเคี้ยวช้าๆ แค่คุณเคี้ยวช้าลง กินอาหารให้มันช้าลง มันก็ช่วยทำให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้จริง ๆ เพราะอะไรทุกคนเคยเป็นไหมช่วงแรกอะตอนที่เราแบบหิวมากๆอะแล้วเราแบบเหมือนคนสิ้นสติอะแล้วพอเราสิ้นสติปุ๊บเราก็สั่งอาหารมาเยอะๆๆๆๆแล้วเราคิดว่าแบบเรากินหมดแน่นอนจากความหิวตรงนั้นอะสุดท้ายเป็นยังไง สุดท้ายอาหารเหลือ ทุกคนอาหารเหลือแล้วช่วงแรกๆของการกินอ่ะเราจะรู้สึกว่าทำไมกินเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่อิ่มอ่ะมันเหมือนแบบข้าวที่เรากินเข้าไปมันหายไปไหนวะมันไม่ลงกระเพาะหรอทำไมฉันไม่รู้สึกถึงความอิ่มเลยคืออย่างนี้ทุกคนในช่วงแรกของการกินเนี่ยนะคะฮอร์โมนอิ่มอ่ะมันยังไม่ถึงเลเวลที่เราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยนี่คือความอิ่มและถ้าเรารีบกินมากเกินไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเรากินเรากินเรากินในปริมาณมากในช่วงแรกได้รับแคลอรี่เยอะในช่วงแรกทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะโอเวอร์กว่าความหิวจริงที่แบบเราเป็นอยู่อะทุกคนเพราะฉะนั้นการกินช้าๆเนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถรอฮอร์โมนอิ่มนะให้มันแบบ match กับพฤติกรรมการกินที่มันควรจะเป็นจริงๆเราจะไม่ต้องกินแคลอรี่ที่มันแบบมากเกินไปโดยที่ทำไปเพื่ออะไรนึกออกปะและอีกประเด็นหนึ่งค่ะการที่คุณเคี้ยวอาหารช้าๆเนี่ยนะคะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรับรู้ความอิ่มได้ดีขึ้นคือปากเราเนี่ยนะเป็นหนึ่งในกระบวนการย่อยเชิงกลนะคะเวลาที่เราได้เคี้ยวเวลาที่เราแบบได้สัมผัสอาหารที่มันนานขึ้นเนี่ยไอฮอร์โมนพวกนี้มันจะทำงานได้ดีขึ้นเป็นการแบบส่งสัญญาณไปที่สมองให้สมองหลั่งฮอร์โมนฮอร์โมนไหลมาตามเลือดทุกคนนึกออกไหมมันเป็นการกระตุ้นที่ดีมากๆและข้อดีอย่างสุดท้ายค่ะที่พันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคือการที่เราเคี้ยวช้าๆกินให้ช้าๆเนี่ยนะคะมันทำให้เราสามารถใช้ปากหรือว่าระบบการย่อยเชิงกลของเราเนี่ยได้มากขึ้นลดภาระนะคะของกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เวลาที่อาหารมันเข้าไปในร่างกายเราแล้วมันเป็นชิ้นใหญ่ๆอะทุกคนสงสารกระเพาะนะสงสารลำไส้อยู่นะคือต้องแบบย่อยกันขนาดไหนกว่าจะได้ดูดซึมอะไรที่มันเป็นสารอาหารจริงๆกระเพาะทำงานหนักลำไส้ทำงานหนักไม่ดีต่อร่างกายของเราแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพัด encourage ให้ทุกคนนะเคี้ยวช้าๆแล้วก็ค่อยๆกินนะคะมันดีกับทั้งการลดความอ้วนแล้วก็ดีต่อทั้งสุขภาพของเราด้วยเทคนิคที่สี่ค่ะให้คุณถามตัวเองก่อนกินเสมอเลยว่าไอสิ่งที่คุณจะกินเข้าไปเนี่ยจะกินเอาไปเก็บเป็นไขมันหรือจะกินเอาไปใช้เป็นพลังงานการถามตัวเองเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่แบบ effective มากๆเลยนะทุกคนเพราะอะไรคือบางทีเนี่ยการกินมันเป็นพฤติกรรมที่เป็นพื้นฐานร่างกายของเรามากๆนะคะมันเป็นอะไรที่แบบพื้นฐานของมนุษย์สุดๆเราไหลตาม autopilot ก็มีอ่ะแบบฉันใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณเคยมีพฤติกรรมแบบนี้จะหยิบกินอะไรแบบนี้ก็คือหยิบไปเรื่อยเปื่อยบางทีสารอาหารนั้นมันไม่ได้จำเป็นกับการใช้ชีวิตเราแล้วเราเอาเข้ามาเราไม่ได้ใช้พลังงานเยอะขนาดนั้นก็เอามาเก็บเป็นไขมันซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับเป้าหมายที่เราอยากจะได้ในตอนนี้เพราะฉะนั้นการที่คุณถามตัวเองนะคะมันจะทำให้สมองเราได้ทำงานมากขึ้นฝึกพฤติกรรมเหล่านี้และเป็นการทบทวนเป้าหมายจริงๆของเราการที่ฝึกถามตัวเองอ่ะบ่อยๆมันคือเหมือนกับการทบทวนเป้าหมายนั่นแหละและทั่วโลกเขาก็พิสูจน์แล้วนะคะว่าไอการทำสิ่งเนี้ยทบทวนเป้าหมายของตัวเองบ่อยๆหรือว่าถามตัวเองเยอะๆเนี่ยจะช่วยทำให้คุณถึงเป้าหมายได้ดีขึ้นทำให้คุณแบบพฤติกรรมไม่ออกนอกลู่นอกทางอะ เทคนิคสุดท้ายค่ะที่เรียกได้ว่ามันเป็นเทคนิคที่จะทำให้คุณผอมยันสมองได้เนี่ยคือเรื่องของทัศนคติค่ะคือคุณต้องมีทัศนคติที่ดีกับอาหารนะถ้าเกิดว่าคุณมีทัศนคติที่แย่กับอาหารที่ลบกับอาหารต่อให้คุณมีความรู้นะคะในเรื่องของการ diet มากเท่าไหร่ใช้เทคนิคการกินอาจจะพิสดารกว่าที่พัดพูดก็ได้แต่คุณมีโอกาสไม่ประสบความสำเร็จสูงมากๆพัดจะขออนุญาตแบ่งคนออกเป็นสองประเภทนะคะเพราะว่าสองทัศนคติลบอันเนี้ยเป็นสองทัศนคติที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการลดน้ำหนักเยอะมากๆทัศนคติแรกค่ะที่คุณควรจะเปลี่ยนนะคะก็คือคุณมีทัศนคติลบต่ออาหารสุขภาพคือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยของสุขภาพอะมันไม่อร่อยการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพการกินอาหาร healthy หรือแม้กระทั่งการคุมอาหารการเข้า diet ต่างๆเนี่ยมันคือการทรมานตัวเองคือถ้าคุณคิดแบบนั้นนะไม่มีวันเลยนะคะที่คุณจะสามารถคุมอาหารได้สำเร็จเพราะว่าไม่มีมนุษย์คนไหนค่ะอยากจะเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันลำบากทุกคนเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยคุณควรอย่างยิ่งที่จะปรับทัศนคติใหม่เพราะทัศนคติที่คุณมีเนี่ยนอกจากแบบมันจะลบมากๆแล้วเนี่ยมันยังไม่จริงอีกด้วยเพราะว่าบนโลกใบนี้นะคะอาหาร healthy เนี่ยไม่จำเป็นต้องรสชาติแย่อันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจากประสบการณ์คนที่คุมอาหารมาเป็นระยะเวลาแบบ ห้าหก ปีอะทุกคนคือของ healthy เนี่ยมีอร่อยก็เยอะยกตัวอย่างเช่นพวกผลไม้ต่างๆคุณต้องมองว่าการคุมอาหารแล้วก็การกินอาหาร healthy เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะทรมานตัวเองมันคือเรื่องที่คุณสามารถ enjoy แล้วก็มีความสุขได้คุณยังสามารถกินอาหาร healthy และยังมีความสุขกับการกินและที่สำคัญเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีรูปร่างที่ดีได้ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณคิดแบบเนี้ยโห ยังไงเราก็อยากไปอยู่แบบนั้นยังไงอะคือสวยด้วยหุ่นดีด้วยสุขภาพดีด้วยได้กินอาหารที่ดีได้กินที่อาหารที่อร่อยคือมันแบบ full package มากๆเราจะอยากเอาตัวเองนะคะไปอยู่จุดนั้นมี motivation ในการทำมากขึ้นอีกทัศนคติหนึ่งค่ะที่เป็นทัศนคติที่ตรงข้ามกับแบบแรกนะคะคือแบบแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากทำ diet เลยหรือว่าฉันไม่อยากจะคุมอาหารเลยฉันไม่อยากกินอาหาร healthy เลยเพราะฉันรู้สึกว่ามันไม่อร่อยแต่อีกคนนึงอ่ะคือเป็นฝั่งที่แบบโอ้โหจะต้อง strict กับตัวเองมากกินไอ้นั่นก็ไม่ได้กินไอ้นี่ก็ไม่ได้คือมีเป้าหมายที่แน่วแน่แต่ว่ามันตึงมากทุกคนอะไรที่ตึงเกินไปสักพักนึงมันจะขาดเพราะว่าคุณมีความเครียดในตัวเองสูงมากๆสุดท้ายแล้วนะคะจุดจบของคนที่มีทัศนคติแบบนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น eating disorder ได้ง่ายมากๆมิหนำซ้ำนะบางทีเนี่ยการที่คุณเครียดกับตัวเองมากเกินไปมันส่งผลกระทบในมิติอื่นๆเช่นถ้าเกิดว่าคุณตึงเกินไปคุณกินแคลอรี่น้อยเกินไปเพราะคุณกลัวอ้วนงานคุณก็ทำได้ไม่ดีเพราะอะไรเพราะแคลอรี่ไม่ถึงสมองได้รับอาหารไม่เพียงพออารมณ์ก็ไม่ดีหงุดหงิดความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานกับแฟนกับครอบครัวก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นทัศนคติที่ตึงเกินไป เครียดเกินไปก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จ มีหนำซ้ำยังเพิ่มฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกาย ซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้คุณลดไขมันได้ยากมากๆๆๆอันนี้ดอกจันเจ็ดร้อยดวง ทุกคนไปดูได้เลยว่าหลายๆคนออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าเกิดว่าคุณลดน้ำหนักแบบที่ไม่ได้เครียดเกินไปอะโอกาสสำเร็จอะมันมีสูงมากกว่ามากๆ และมันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขในชีวิตมากกว่าเดิมจริงๆจำไว้นะคะว่าทัศนคติการกินที่ถูกต้องเนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณลดความเครียด ลดฮอร์โมนคอร์ติซอลและช่วยทำให้คุณมี motivation ในการที่จะกินอาหาร healthy เพิ่ม motivation ในการที่คุณอยากจะกินอาหาร healthy อยากจะคุมอาหารแบบได้ดีมากๆๆจบแล้วนะคะกับ ห้า เทคนิคที่เรียกได้ว่าอยากให้ทุกคนเอาไปทำจริงๆ เพราะมันไม่เสียเงินสักบาทและที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้ยากเกินไปแน่นอน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ basic แต่ได้รับการยอมรับทั่วโลกแล้วว่ามันช่วยได้จริงๆนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ ใครสงสัยข้อไหนนะคะ หรือว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะ สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่าง อยากให้พัดปรับปรุงเรื่องอะไร หรืออยากให้พัดพูดเรื่องไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย